บิสมิลลาห์ หนึ่ง สอง สาม หะดีษที่สิบ ประตูสวรรค์ อัรร็อยยาน สำหรับผู้ถือศีลอด อันซะฮลิบนิซะอดิน รอฎิยัลลอฮุอันฮุ อานินนบี ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กาล อินนะฟิลญันนะติ บาบัน ยุกาลุละฮู อัรร็อยยาน يدخل منه الصائمون يوم القيامة لا يدخل منه أحد غيرهم يقال أين الصائمون فيقومون لا يدخل منه أحد غيرهم فإذا دخلوا أغلق فلم يدخل منه أحد وزيد عند ابن ماجه ومن دخله لم يظمأ أبدا رواه البخاري ومسلم وابن ماجه ความว่าจากท่านซะฮลี อิบนุซะอดี ได้ฟังจากท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านได้กล่าวว่า แท้จริงในสวรรค์นั้นมีประตูหนึ่ง มีชื่อเรียกว่า อัรร็อยยาน ในวันกิยามะห์ ผู้ถือศีลอดจะเข้าสวรรค์จากประตูนี้ ไม่มีผู้ใดสักคนเข้าจากประตูนี้นอกจากพวกเขา จะมีเสียงถามขึ้นมาว่า ไหนเหล่าบรรดาผู้ถือศีลอด เพื่อเรียกให้พวกเขาได้เข้าสวรรค์จากประตูนี้ และพวกเขาก็ยืนขึ้น ไม่มีผู้ใดสักคนเข้าจากประตูนี้นอกจากพวกเขา เมื่อพวกเขาได้เข้าไปหมดแล้ว ประตูนี้ก็จะถูกปิด จึงไม่มีผู้ใดได้เข้าไปจากประตูนี้อีกนอกจากพวกเขา มีสำนวนเพิ่มเติมจากสายรายงานของอิบนุมาญะห์ว่า ผู้ใดที่ได้เข้าจากประตูนี้ เขาจะไม่กระหายอีกเลยชั่วนิรันดร์ รายงานโดย อัลบุคอรี มุสลิม และอิบนุมาญะห์